หนุ่มเมืองชล Channel วันนี้ ลงมือแทนน้องบีทนะครับน้องบีทไม่อยู่ เอ่อคิดว่าน่าจะกินได้อยู่นะ เพราะพี่หนุ่มก็โอเคอยู่นะ นี่ฝีมือพี่หนุ่มวันนี้น้องบีทไม่อยู่ ช่วยน้องขาย อันนี้เป็นยำไข่แมงดานะครับ งานเข้าหนุ่มเมืองชลแล้ววันเนี้ย นี่ตามด้วย มะเขือเทศลงไป นี่นะ นี่พี่หนุ่มมาถ่ายซะจนจำได้นะ นี่ก็จะเป็นน้ำตาลปั่นนะจึกจึกจึกนะ ทำด้วยน้ำปลาร้าประชาแตก น้ำปลาร้าจนๆนะทุกคนดูนี่อือ นี่นะอือ มะนาวไหนวะ นี่ใครบอกหนุ่มเมืองชลมาถ่ายอย่างเดียว น้องบีทไม่อยู่ก็ตามให้น้องบีทด้วย น้องบีทไปไหนน้องบีทไปไหน ตองนวลช้อนชิม ขาดอะไรบอกด้วยตองนวลชิมให้หน่อย นี่ให้ตองนวลเป็นคนชิมนะผ่านไม่ผ่านบอกออกกล้องเลยตองนวล
เติมมะนาว
เติมมะนาวใช่ไหมอ่อนเปรี้ยวใช่ไหม พี่หนุ่มบีบไม่ค่อยออกนะเดี๋ยวเอาตัวช่วยก่อน อุ้ยไม่มีน้ำเลย นี่ ช่วยเหลือกันไปวันนี้ช่วยน้องบีทนะครับ อาชีพใหม่หนู นะ YouTube ก็เป็นทำยำก็ทำ
โอเค
โอเคนี่เป็นไงบอกแล้วอย่าให้หนุ่มเมืองชลลงมือ
อะไรนะคะยำอะไร
ยำไอ้นั่น
ไข่เลยเหรอ
อ่ะอะไรนะอืม
ยำไปเลย
ข้าวโพด
หนุ่มเมืองชลโชว์เองนะวันนี้นะ เอฟ ซี
ยอดเลยอ่ะ
ถ้าใครอยากกินฝีมือพี่หนุ่มมา
ตอนนี้
ตอนนี้
เพราะว่าเดี๋ยวพี่หนุ่มจะกลับบ้านแล้ว
น้องบีทไม่อยู่ก็เลยทำแทนน้องบีทนะครับ
โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ
เป็นไง น่ากินป่ะ
เอาผักจับพริกป่ะ
ไหนอยู่ไหน
ดูดูดูเอาไป แม่ไม่ได้เก่งถ่ายคลิปนะเนี่ยทำกับข้าวก็เก่ง
โอ้ได้หมดทุกที่ร้านไหนไม่ว่างบอกหนุ่มเมืองชล
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ขอก็บอกหน่อย
อันนี้แมว
อันนี้ใช่ไหมหนู
ใช่
ให้เจ๊เอชิมอีกคนเนี่ยน้องเจ พี่หนุ่มชิมก่อน
น้ำเปล่ากี่ขวดคะ ยี่สิบบาทค่ะ
อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะช่วยนี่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 
นี่เป็นยำไข่แมงดานะทุกคนน้องบีทไม่อยู่
สนใจต้นไม่ต้องเหลือแค่คอหมูกับปีกไก่ สั่งไว้
งานเข้าหนุ่มเมืองชลแล้ววันนี้บีทไม่อยู่
มีแบงค์พันเหมือนกัน
ตั้งแรก ดูจริงๆเลยนะ
มีไม่ได้กัน
ก็ ปิดฝา
นี่น่ากินป่ะทุกคนดูอืม นี่นะ
แปลกได้ไหม
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราที่ร้านยำครกจกกีเหมือนเดิมนะ นี่เดี๋ยวดูน้องบีทนี่
ให้มาถึงบ้าน
สะพายเป้ทำยำ นี่นะ ไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนนะคนนี้นะวันนี้นะ
มาถึง
อ๋อเพิ่งจะมาถึง เดี๋ยวสวัสดีน้องตองนวลกันตองนวลสวัสดีครับอุ้ยคนนี้สวยไม่เลิกอ่ะฮะ
เดี๋ยวไม่เลิกเขาบอกผู้ชายจะมาหาใส่ชุดเดิมอีกแล้ว
เหรอ ผู้ชายจะมาเหรอ
ไม่มา
อ๋อไม่มาบีทไปแกล้งเขา อ่ะเดี๋ยวเราไปดูยำแซ่บๆน้องบีทในร้านกันนะครับ น้องบีทสวัสดีครับ นี่ ได้ยินว่าลูกค้าสั่งเผ็ด
แปลกใจอะไรกับร้านหนู
ๆฮะ
ร้านหนูเผ็ดทุกครก
เผ็ดทุกคน
ถ้าสั่งไม่เผ็ดอะต้องแปลกใจ
แต่อันนี้เผ็ดมากนะโอ้โหดูพริกเอ้ทุกคน
ไม่มากค่ะซอฟ
ไม่มากนะ นี่หนูจะไปไหนสะพายเป้ <laughs> หนูจะไปไหน
ยังไม่เก็บของเลยมาถึงลูกค้าก็ซื้อ
อ๋อพอมาถึงลูกค้าลุมเลย
ก็ถึงเมื่อกี้
อ๋อเพิ่งมาถึง
รถติดมาไม่ได้
ใช่รถติดมากวันนี้นะครับที่บางแสนนะเออเดี๋ยวแจ้งพิกัดร้านอีกทีนะร้านยำครกจกกีนะอยู่ที่ หาดวอนนภาบางแสนนะครับเปิดตั้งแต่
แล้วแต่อารมณ์แม่ค้าจะถึง
แต่ถ้ามาหกโมงคือได้กินแน่นอน
หกโมงอาจจะไม่ได้แดกเหมือนวันนี้ค่ะ
<laughs> วันนี้มาช้ามาก
อืม ถ้ารถไม่ติด ถ้ารถไม่ติดก็ห้าโมงทำการ
อ๋อถ้ารถไม่ติดห้าโมงก็ทำการแล้วนะครับ
แต่แต่ถ้ารถติดก็ประมาณนี้ ก็ประมาณเกือบทุ่ม
โหนี่มาถึงร้านเกือบทุ่ม ยำปูม้า
หอยแครงเธอ
อ๋ออันนี้เป็นเหลาทะเลรวมนะแบบเผ็ดๆเลย
หอยแครงยายนั้นปะเนี่ย หอยแครงคุณป้าแก่หรือหอยแครงใคร ของลุง ของลุงเหรอ ทำไมหอยแครงแกขาวยังวะ หอยแครงไม่สวยนะวันเนี้ย
นี่ วันนี้พอมาถึงลูกค้าก็รุมเลยนะ ยังไม่ทันเก็บ
ไม่ได้รุม
ยังไม่ทันเก็บองเก็บเอี้ยมเลย โอ้โหสองร้อยห้าสิบจุกกีมากแม่ดูนี่
เพิ่มแซลมอน สามร้อยบาท
เพิ่มเซลมอนด้วยเป็นสามร้อยบาทนี่ โอ้โหให้กันแบบนี้เลยนะดูเอา อุ้ยมันน่ากินมากทุกคน
มาค่ะสามร้อยหก
โอ้โหอย่างน่ากินเลยนะ เยี่ยมเบิ่มไม่ต้องถอดแล้วทำยำมันก่อนละ เอาเงินไว้ก่อนน้องบีทบอก
ได้ค่ะ เจ๊โคกใส่น้ำแข็งด้วยนะคะ มาค่ะ
ต่อ
มาดูยำกันค่ะ
ต่อได้ยำอะไรครับ
ยำปูม้าค่ะ
ยำปูม้านะครับ
ซูมลงโคกค่ะ
นี่ลงไป
เป็ดกลางนะตัวเอง
ไม่ปลาร้า อันนี้ไม่ปลาร้านะครับ
อันนี้คือ ผงฟุ้งฟริ้ง
ยำ ยำปูม้า ตำพริก กับชูรสให้เข้ากัน
แล้วก็ใส่บักเลน
แล้วก็มาตำบักเลน
บักเลนมันมีประโยชน์นะ
ทำให้ผิวสวยระบบขับถ่ายดี
จะขายดีขี้แตกหรือเปล่า
กินยำร้านเจ๊กีไม่ต้องไปกินยาถ่ายเลยมีแต่กินยา ให้หยุดถ่าย
ระงับการถ่าย
ฮะ
กินยาให้หลุดถ่าย
ต้องให้กินยาหยุดถ่าย
เย่จริงๆ อร่อยสดใหม่สะอาดสกปรกสกมกสด
ร้านไหน
นั่นนะ
<laughs>
ร้านอื่นเขาทำสะอาดหมดเลยร้านหนูสกปรกร้านเดียว แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ไม่ต้องแดก
สกปรกตรงไหนเอาปากกามาวง
ของตัวเองยำปูม้าใช่ไหมคะ
ใช่เลย
อย่างเดียวนะ
แต่ ลูกค้า
ตัวเองเขาไม่มีตังค์ทอนอ่ะเขารับเป็นบีได้ไหมคะ ทั้งหมดมันร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
มีอยู่เด็กในกระเป๋าไม่เอา รุ่นนี้ปูอันนี้คือปูบูดค่ะ
มีอะไรแพร่มไปเบส
ช่วงนี้ปูจะไม่ค่อยได้ดิ้นนะคะ เพราะมันตายแล้ว
เพราะว่าอะไร
เก็บมาแล้วห้าวัน
ก็ <laughs> ห้าวันจะกินได้เวลาน้องเบส พูดไปเนาะ
ขนาดเขาส่งมาจากต่างประเทศกว่าจะถึงเราเป็นอาทิตย์นุ่นมันก็ยังแดกได้ แค่ห้าวันเอง แดกไม่ได้ก็ทิ้งค่ะ ซื้อไปแล้วเนาะ
แต่เท่าที่ดูเนื้อปูนะสดมาก
กลัวอะไรผัวเป็นชาวประมง
ฮะได้ผัวเป็นชาวประมง
หนูไปซื้อปูบ่อยไง หนูก็เลยไปมีไปโซเดมาคอมกันอยู่เรือ
เหรอเอาดอกันเหรอ
ไม่ไม่ไม่ของตัวเองนี่ของพี่เขามีแค่ยาปูมา อันนั้นเดี๋ยวของออเดอร์ลูกค้าที่กำลังจะมา เป็นแฟน เขาเป็นคู่รักดังใน ติ๊กต็อก
เหรอ
หล่อจริงจังมาก เสื้อเขียวหล่อมาก ได้จ้า คิวอาร์โค้ดเลยสองร้อยห้าสิบบาทครับ
เป็นยำเลยครับน้องเบน
ยำกบกระโปกค่ะ
ยำไข่ปลาหมึก
ยำโขกกระโปก
ยำโขกกระโปก ยำมาแล้วยำโขกกระโปก
เอาอันนี้ไม่นัดสาวไว้ไม่ใช่หรอ
อะไรอีกเนี่ย ใครนัด นี่ นี่เป็นเหลารวมทะเลเป็นเมนูสุดฮิตนะ
ก็บอกไงยำโขกกระโปก จะมาเรารวมทะเลอะไร
ไม่เข้าไปดูในอัลบั้มรู้ นี่ไง นี่ไงเออ สองร้อยห้าสิบป่ะ
ใช่จ้า
โบราณละ
อุ้ยเรียกป้า
ขอบคุณค่ะ
เรียกป้าเป็นสามร้อย
แล้วไม่ได้เรียกป้าใช่ไหมจ๊ะ
<laughs>
เอาหอยแครงมา
ไมโครโก้อ่ะสั่งเลย สั่งไมโลให้แม่หน่อยไม่มีไมโล
ให้เยอะมากทุกคน
จะโอวัลตินอ่ะเดี๋ยว
ฉันจะลงรถไปซื้อพันสองห้าสิบฉันซื้อพันหนึ่งขึ้นรถมา
ก็ขายโอวัลตินมีไมโล จะซื้อโอวัลติน
เขาบอกว่าเขาจะเอาไซส์ใหญ่กว่าพันมามันมีขายอย่างวะอีกร้านหนึ่ง ออกไปตรวจสอบก่อน
ยิ้มเลยวะ ยิ้มแปลก
กดเพชร คนฮี เด็กน้อยนอน น่ารักเนาะ
ไก่ทอดหนึ่งเร็วเก๋เดี๋ยวลูกค้ามาเอาจอดเราเลย
นี่นี่เป็นน้ำตาลปั่น นี่เป็นปลาร้า
ไม่เผ็ดจริงๆอ้าวมาถึงแล้วเหรอ
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
เหลืออยู่ ดูเมนูก่อน
แล้ว แซลมอนมีไหม
นี่มีเก็บไว้ให้แล้ว ได้แค่อันเดียวนะ หอยแครงก็มีกุ้งสด
ปูม้า
ปูม้าสดแซลมอน
นั่งวิ่งมาเหรอ
ไม่ขับรถมาปูม้ากุ้งสดแซลมอน
อืม
อะไรอีก
หมูยอก็มีหอยนางรมมี
แมงกะพรุนมี
ไข่อะไรไหม
เหลือไข่ปลาหมึก
แล้วไข่หมึก อย่างเดียว
แมงดาได้หน่อยนึง
มีแล้วเอา ชิมหน่อย หวานน้อยอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวทำอันนี้ก่อน เออหวานน้อย มีปูม้ากับอะไรโอ๊ต
นี่ก็
ปูม้าหนึ่ง แล้วก็ตีนไก่ไข่แดงแมงกะพรุน
เจ๊แล้วก็ตีไก่ทอด
ได้
ต่างกันเนี่ย
ปีกไก่
ไก่นะ
มากันสามสาวเหรอ
ผู้ชายมาด้วยคนหนึ่ง
ผู้ชายอยู่ไหนอ่ะ
ผู้ชายของเพื่อนอะ
ไม่เป็นไรหรอก ของใครก็ได้หมด
ยืมยืมกันใช้เหรอ
ไอติมอร่อยนะแก ไอติมอร่อย หยุดเหรอ
เจ๊เราก็ยำหอยนางรม
ได้ ใส่ซีฟู้ดพริกเผานะ หรือเอาแบบไหน ได้ได้
แล้วก็อีกอันนึงเอา
ลูกค้าอยู่สดใสแล้ว
เป็นหมึกกุ้งแล้วก็แล้วก็ อะไรนะหมูยอ
โอเคไหมเธอ
เจ๊เดี๋ยวมานะ
แล้วลูกสัตว์ได้ได้ แล้วลูกสัตว์ใช้อันใหม่ เธอจะเอาไปเสี่ยง แต่ไม่ยำหอยนางรมอ่ะอันหนึ่ง นี่ไงวะ แมงกะพรุน แล้วอะไรอีกโอ๊ต
ไข่แดงตีนไก่
แมงกะพรุนไข่แดงขาไก่
แล้ว จับหำเลยนี่ โอเคใช่ไหมนวล
นี่น่ากินไหมทุกคน อืม อืม โอ้โหดูท่าตำดูท่าตำอืมต่อด้วยยำอะไรน้องบีท
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยลูกค้าสั่งเยอะ
เอายำไว้ก่อน
ลูกค้าสั่งเยอะจัด
เดี๋ยวจัดกล่องค่อยถามอีกทีนึง
อ๋อ สั่งไว้เยอะจัดนะจำจนไม่ได้นะ ตำน้ำยำไว้ก่อนได้ใช่ไหม นี่ โอ้โหดู เรื่องตำขอให้บอกน้องบีทนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างถนัดดูลีลาการตำนี่เป็นไง หืมตำจนหัวโยก
ความหมอยหล่นลงไปอยู่
ฮะ นี่ตำพริก ตำมะนาวลงไป
ผมจำได้มีปูม้าแซลมอน
เออใช่
แล้วกุ้งสดปะไม่รู้อะแล้วก็อีกอันหนึ่งแยกมาก็คือปลาหมึกอะไรสักอย่างนึง มันเดินไปไหนวะ
นี่ตามด้วยน้ำปลาร้าประชาแตกมาแล้วทีเด็ดทางร้าน นี่นะดูสีน้ำยำยั่วๆเลยทุกคน อยากรู้ว่าน้ำยำกับเจ๊เกียร์ไหนยั่วกันขอดูหน่อย
ไม่หมด คุยกับผู้เปล่า คุยเบิดมือมือละสองสามคน
ไหนต้องนวลน่ะ เห็นแบบนี้คุยกับผู้ชายสองสามคน
ใช่
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับน้องเป๊ก
ฮะ
เขาคุยกับตำรวจเขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
อ๋อ
ที่นัดกันเมื่อคืนอะนะ ที่นัดกันเมื่อคืนอะ
ยังยังยัง ระวังตำรวจหลอกเธอ ไปตรวจค้น
เราจะอมของหลวงเหรอ
โอ้ยอมประจำของหลวง
หุยต้องนวลชอบอมของหลวง
อมของหลวงไม่พออมของวัดอีกนะ
<laughs>
หลวงพ่อก็ไม่เว้นหรอก
เออ
นะ
ก็เลย
ชิกีบอกลูกค้าสั่งเยอะนะสั่งจนลืมนะไม่รู้สั่งอะไรมั่งนะลูกค้าไม่ได้จดนะครับ
ข้าวโพดวันนี้จะหวาน
หวานไหม
หวานไม่ช่วยเลย
<laughs>
ข้าวโพดไม่บูดอยู่นี่ เพราะของเก่าแถมหลวงเมื่อวาน
เหรอ
เจ๊กิ๊กขายไม่หมดเจ๊กิ๊กจะมีน้องๆรอกินข้าวโพดอยู่นะก็คือนกพิราบ
อ๋อไปเลี้ยงนกพิราบ
อย่าลืมนะเอาข้าวโพดไปให้นกพิราบด้วย
ร่วมกันทำบุญนะไม่ต้องมาซื้อวันเนี้ยจะเอาข้าวโพดทำบุญพรุ่งนี้
พอเขาไปทำบุญ <laughs> เลี้ยงนกพิราบเหรอ ต้องแกะไหมหรือโยนทั้งฝัก
โดนทั้งบัตร
อ๋อโยนทั้งฝักเลยนะ
ใครอยากทำบุญโอนมาสองร้อย
อ่าร่วมทำบุญให้นกพิราบ
กล่องกล่องกล่องแรกมันมีอะไรบ้างนะหนิง ปูม้าแซลมอน
แซลมอนกุ้งสด
โอเค ประกันกินนี่เหรอเราไปกินบ้าน นั่นไงเอาเสือไม่มีเสือนะ นี่ไงอยู่ตรงหลังลำโพงเนี่ย
นี่ลูกค้ามาแล้วเป็นปูม้าแซลมอนกุ้งสดนะครับ
จะมีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
ข้าวเหนียวหมดแล้ว นี่ ร้านนั้นไม่มาว่ะ สามชั้นอร่อยมาก สามชั้นเจ๊แต่ผงชูรสเยอะๆนะ
ไก่ด้วยสามชั้นด้วยใช่ป่ะ
ใช่
<laughs>
เอาหมดเลยไหมเนี่ย เอาหมดเลยมันเหลือแค่นี้เอง
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
สองกล่องพันหนึ่งได้ปะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ นี่ให้น้องพี่ทำต่อนะ